พอพูดถึงชื่อ Foxconn นะครับ หลายคนก็คงจะนึกถึงบริษัทที่ผลิต iPhone ใช่ไหมครับ แต่ลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้า gadget ชิ้นต่อไปของเขาเนี่ยมันไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ แต่กลับกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย นี่คือเป้าหมายใหม่ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆของยักษ์ใหญ่แห่งวงการอิเล็กทรอนิกส์เจ้านี้เลยครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมบริษัทที่ประกอบ iPhone อยู่ดีๆ ถึงตัดสินใจกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่เรารู้ๆกันอยู่ว่ามันทั้งซับซ้อน และก็แข่งขันกันดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้ ผมว่านะ เรื่องนี้มันต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การอยากจะสร้างรถยนต์ขายสักคันหนึ่งแน่นอนครับ โอเค เพื่อที่จะให้เข้าใจแผนการใหญ่ของเขาทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เขาเปิดตัวให้โลกได้เห็นกันก่อนเลยครับ มาทำความรู้จักกับเจ้า Model A กันเลย เจ้า Model A เนี่ยมันคือรถยนต์ไซส์เล็กครับ เป็น B segment ขนาดกระทัดรัดเลยออกแบบมาเพื่อวิ่งในเมืองโดยเฉพาะ ซึ่งพอดูแล้วกลุ่มเป้าหมายเขาชัดเจนมาก ก็คือตลาดญี่ปุ่นกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่แหละครับ และที่สำคัญคือเขาไม่ได้เน้นขายคนทั่วไปนะ แต่เน้นไปที่กลุ่มธุรกิจ อย่างพวกบริการเรียกรถ หรือว่าบริษัทขนส่งสินค้า พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่ได้คิดจะไปแข่งกับเทสลาในตลาดรถหรูเลยแม้แต่น้อย แต่กำลังเล็งตลาดเฉพาะกลุ่มที่เน้นการใช้งานจริง ๆ จังๆ มากกว่า และนี่แหละครับคือหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเลย คือเขาไม่ได้มองว่ากำลังสร้างรถยนต์นะครับ แต่มองว่ากำลังสร้างเครื่องมือทำธุรกิจที่มันราคาจับต้องได้ พื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าองค์กรแบบสุดๆ ไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องที่มันพีคที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวรถคันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเจ้า Model A เนี่ยมันเป็นแค่ตัวโชว์ เป็นแค่ฉากหน้าเท่านั้นเอง เพราะนวัตกรรมที่แท้จริง ของจริงเลยนะ มันซ่อนอยู่ข้างใต้นู่น ใต้ตัวถังรถนั่นแหละครับ คือตัวรถเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มแบบเปิดของ Foxconn เองเลยครับ ชื่อว่า MIH ซึ่งมันก็ย่อมาจาก Mobility in Harmony หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าการเดินทางที่ประสานกันอย่างลงตัวอะไรทำนองนั้นครับ แล้วไอ้เจ้าแพลตฟอร์ม MIH ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอางี้ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะครับ ให้คิดว่ามันคือ Android สำหรับวงการรถยนต์ครับ ใช่แล้ว มันคือแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าแบบเปิดหรือ Open Source ที่ Foxconn เนี่ยเขาจะสร้างโครงพื้นฐานที่สำคัญสำคัญไว้ให้หมดเลย แล้วก็เปิดให้บริษัทไหนก็ได้นำไปต่อยอดไปออกแบบสร้างรถยนต์ในแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาบนโครงนี้ได้เลย ภาพนี้มันอธิบายความแตกต่างได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองดูทางซ้ายก่อนนะ นี่คือการทำรถยนต์แบบเดิมๆ เป็นระบบปิด ใครจะเข้ามาทำได้ต้องทุนหนามากๆ แล้วก็ใช้เวลาพัฒนากันทีหลายปี แต่พอมาดูทางขวา นี่คือโมเดลของ MIH มันคือระบบนิเวศแบบเปิดเลยครับ มันทลายกำแพงทำให้ใครๆ ก็เข้ามาในตลาดนี้ได้ง่ายขึ้น พัฒนาได้เร็วขึ้น เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ได้ไวกว่าเดิมเยอะ เพราะชิ้นส่วนต่างๆ มันปรับเปลี่ยนได้ง่ายไปหมด แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์สำคัญ ที่ทำให้แพลตฟอร์มแบบเปิดนี้ มันเป็นจริงขึ้นมาได้ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกดูเทคโนโลยีเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่า โอ้โห อันนี้คือโมเดลธุรกิจที่ผมว่าฉลาดมากเลยนะ ลองคิดดูสิครับ สมมุติว่ามีบริษัทสตาร์ทอัพสักเจ้า อยากจะสร้างแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง ปกติคือต้องเริ่มจากศูนย์เลยใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ต้องเลย แค่ไปขอ license แพลตฟอร์ม MIH มา แล้วก็ไปจ้างคนออกแบบตัวถัง ดีไซน์ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อยากใส่เทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆ ของตัวเองเข้าไป ก็ทำได้ แล้วปั้ง เปิดตัวแบรนด์ออกสู่ตลาดได้เลย คือมันทั้งเร็ว ทั้งประหยัดต้นทุนกว่าเดิมแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ แล้วที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่แค่โครงรถเปล่าๆ โล่งๆ นะครับ แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่มันเป็นโมดูล คือปรับเปลี่ยนได้หมด มีเทคโนโลยีในรถที่ทันสมัย แล้วที่เด็ดเลยคือมีระบบจัดการแบตเตอรี่ที่ใช้ AI ช่วย เพื่อให้มันทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพที่สุด และเพื่อตอกย้ำว่าเฮ้ยเขาจริงจังกับเรื่องเทคโนโลยีขนาดไหน Foxconn ถึงกับไปประกาศจับมือกับบริษัทที่โอ้โห ตอนนี้ไม่มีใครไม่พูดถึง ใช่แล้วค่ะ ผมกำลังพูดถึง OpenAI นั่นเอง การจับมือกันครั้งนี้ มันหมายความว่ายังไง คือถึงแม้จะยังไม่มีรายละเอียดออกมาเป๊ะๆนะครับ แต่ที่คาดการณ์กันก็คือ เขาจะเอา AI สุดล้ำของ OpenAI เนี่ยเข้ามาผนวกกับแพลตฟอร์ม MIH เลย ซึ่งมันอาจจะหมายถึงฮาร์ดแวร์ที่ฉลาดขึ้น ซอฟต์แวร์ที่เก่งขึ้น หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นการพัฒนาระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ที่จะกลายเป็นมาตรฐานสำหรับรถทุกคันที่สร้างบนแพลตฟอร์มนี้เลยก็ได้ โอเค ฟังดูแล้วคอนเซปต์เขาเจ๋งมาก ๆ เลยนะ แล้วไทม์ไลน์ล่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ มาครับ มาดูเส้นทางข้างหน้าของโปรเจกต์นี้กัน ปีที่เขาปักหมุดไว้เลยนะครับ ที่รถคันแรกบนแพลตฟอร์มนี้ จะออกสู่ตลาดจริง ๆ ก็คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป้าหมายคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง มาไล่ดูกันเลยครับ คือทุกอย่างมันเริ่มขึ้นแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เขาเปิดตัวรถต้นแบบ Model A จากนั้นช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะเป็นช่วงสำคัญเลย คือการเดินสายหาพันธมิตร แล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกอย่างพร้อม แล้วก็ปัง เปิดตัวตามแผนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะเริ่มที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรกเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยครับ กลุ่มเป้าหมายในช่วงแรกนี่ชัดเจนมากๆ เขาจะเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเลย แล้วจากนั้นก็จะขยายมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไมถึงเป็นสองที่นี้ ก็เพราะว่าเป็นตลาดที่ต้องการรถยนต์ไซส์เล็กสำหรับวิ่งในเมืองเยอะมาก แล้วก็มีความต้องการในเชิงพาณิชย์สูงปรี๊ดเลย ดังนั้นถ้าจะให้สรุปประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เลยนะ ก็คือ Foxconn เนี่ยเขาไม่ได้พยายามจะเป็นค่ายรถยนต์รายใหม่ ไม่ใช่เลย เขาไม่ได้แค่กำลังสร้างรถยนต์หนึ่งคัน แต่เขากำลังสร้างวิธีทำรถยนต์แบบใหม่หมดจดเลยต่างหาก และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่สำหรับ Foxconn นะ แต่สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งโลกเลย ก็คือแพลตฟอร์มแบบเปิดอย่าง MIH เนี่ย มันจะเปลี่ยนโลกของรถยนต์ได้เหมือนที่ Android เคยเปลี่ยนโลกของสมาร์ทโฟนมาแล้วได้หรือเปล่า ลองนึกภาพตามสิครับ ถ้ามันทำได้นะ เราจะได้เห็นแบรนด์รถยนต์ใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด นวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วหน้าตาของวงการนี้ก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล บอกได้คำเดียวครับว่า การแข่งขันที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง